ผมว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นพัฒนาการของการเจรจาการค้าที่มีประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักเลยนะครับผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกนะครับ การค้าโลกเนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นภาพเศรษฐกิจที่เรามองเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ เราก็จะมองตั้งแต่เคสที่น่ากลัวที่สุดเลย ก็คือว่าหลัง
ค่ะ
สิบสอง สิงหาเนี่ยทุกคนกลับมาเจอสงครามการค้าเต็มรูปแบบขึ้นภาษีกันหนักหน่วงเหมือนเดิม
อืม อืม
ผลกระทบมันจะหนักมากนะครับ สงครามการค้าเต็มรูปแบบเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐชะลอลงหนัก เฟดเร่งลดดอกเบี้ยมีนะครับ เพราะฉะนั้นดอลลาร์เองก็ต้องบอกว่ามีโอกาสอ่อนค่าได้เยอะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยเราก็อาจจะไปไม่รอดนะ
อืม
ถ้าสมมุติสงครามการค้ากลับมารุนแรงนะครับ อัตราการเติบโตเศรษฐกิจไทยหรือว่า จี ดี พี นะฮะทั้งปีนะครับ อาจจะเหลือสัก ศูนย์จุดเจ็ด หรือมีความเสี่ยงที่จะติดลบก็ได้เหมือนกัน
อืม ถามคุณภูนิแต่เขาบอกว่าช่วงนี้ตัวเลขรายงานทางเศรษฐกิจ indicator เนี่ยออกมาเนี่ยต้องเอ่อวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกเพราะมันอยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติก็คือในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยก็ไม่ปกติมากๆเพราะว่าก่อนที่จะโดนภาษีช่วงของต้นเดือนเมษายนอ่ะพอมาต้นเดือนเมษายนที่เข้าสู่ไตรมาสที่สองก็ไม่ปกติอีกเพราะว่ามันทอดเวลาไปเก้าสิบวันเก้าสิบวันก็คือกินไตรมาสที่สองซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่คนเนี่ยรู้สึกต้องหนีตายกันช่วงไตรมาสหนึ่งก็หนีตายรอบแล้วช่วงนี้ก็ต้องหนีตายกันอีกรอบนึงยอดผลิตยอดส่งออกอันนี้มันจะมีผลอะไรไหมคะในเรื่องของเราที่เราจะต้องนำไปวิเคราะห์ว่าเอ๊ะจริงๆเศรษฐกิจอเมริกาดีหรือไม่ดีเอเชียดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องครับอันนี้ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
ต้องเผื่อใจไว้ไหม อืม
เพราะว่าในช่วงนี้ผมมองว่าระหว่างการพักรบ เก้าสิบ วันเนี่ย เอ่อ จริงๆเราต้องบอกว่ามันก็จะมีสอง timing เนาะ ช่วง แปด กรกฎาคมนี้นะครับ ที่จะต้องจับตามองว่าเรื่องของตัว reciprocal tariff เนี่ยจะกลับมาไหมนะฮะ ก็จริงๆก็ต้องยอมรับนะฮะ มันก็แอบมีความเสี่ยงเหมือนกันว่าตัว reciprocal tariff เนี่ยอาจจะสูงขึ้นได้บ้างจากตอนนี้ universal tariff สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นพัฒนาการของการเจรจาการค้าที่มีประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักเลยนะครับ เอ่อ อันที่ดูล่าชัดมากกว่านะฮะ หรือว่ามีความชัดเจนมากที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นในฝั่งของสหรัฐกับอังกฤษนะ ซึ่งจริงต้องบอกว่า
อืม
ตัวอังกฤษเองเขาก็ไม่ได้จะมีการ เอ่อ เกินดุลการค้ากับอเมริกาไปมากนะ เพราะฉะนั้นเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าผลกระทบอ่ะไม่ได้ ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นดีลง่ายนะฮะพันธมิตรสำคัญก็ดีลง่าย
อืม
แต่ว่าพันธมิตรสำคัญอีกคนนึงในฝั่งเอเชียอย่างญี่ปุ่น นี่ก็ยังไม่เห็นความชัดเจนเนาะว่าตกลงเนี่ยจะเอายังไงกับญี่ปุ่นเหมือนกันถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าเราจะมั่นใจได้ว่าเรื่องของตัว
อืม
reciprocal tariff เนี่ยจะไม่กลับมาหลังจากนี้นะฮะ
อืม อืม
ดีลแรกสำคัญต้องมาก่อนเลย อย่างน้อยๆเนี่ยในระยะเวลาเนี้ยผมอยากจะเห็นเรื่องของดีลเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนะครับว่าจะลงเอยอย่างไร
อืม
ถัดมาเนี่ยผมเชื่อว่าพันธมิตรสำคัญอีกฝั่งเอเชียนะของสหรัฐเนี่ยอาจจะตามมาด้วยไต้หวันและเกาหลีนะเกาหลีใต้ตรงนี้ผมว่าถ้าเราเห็นดีลพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะพอมั่นใจแล้วว่าเอ๊ะไทยเราเองอาจจะพอรอดจากตัว
ค่ะ อืม
reciprocal tariff ได้
อื ม
นะครับหมายความว่า
ค่ะ
อาจจะมีการขยายเวลาเนาะพักพักไปก่อนเพิ่มเติมจนกว่ากระทั่งจะสามารถบรรลุข้อตกลงที่แท้จริงเสร็จสมบูรณ์ได้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่เนา
อืม
สิบสอง สิงหาวันแม่แห่งชาติเรา เราต้องมารอลุ้นว่าตกลงสหรัฐกับจีน ตอนนี้ลงมาแล้วเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม จะกลับไปขึ้นไปอีกหรือเปล่า อันนี้คือสำคัญมากๆ
อืม
เพราะอะไรถ้าสมมติเราไล่เรียงภาพต่อให้
อืม
reciprocal tariff นะครับไม่ได้สูงกลับไปอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่สหรัฐกับจีน
ค่ะ
กลับไปขึ้นกันอีกนะกลับไปขึ้นกำแพงภาษีการค้าอีกรอบนึงเนี่ยผมว่าผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกนะครับการค้าโลกเนี่ยมันจะค่อนข้างรุนแรง เพราะฉะนั้นภาพเศรษฐกิจที่เรามองเนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่อ่ะตรงนี้ผมอยากเน้นย้ำอย่างนี้คือเวลาที่เราประเมินตัวเลขเศรษฐกิจนะครับวันนี้ยอมรับเลยว่าการประเมินภาพเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งตลาดการเงินไม่ง่ายนะฮะ
อืม ค่ะ
ดีที่สุดคือทำเป็น scenario นะครับเหมือนกับที่ทางเอ่อ
อา
ไอ เอ็ม เอฟ ทำ World Bank Fed หรือว่าแบงก์ชาติเราทำเราเองก็ทำอ่ะผมอยากให้ทุกคนดูเป็นเป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มว่าในมุมนักวิเคราะห์เราเองเราเราทำ
อืม ค่ะ
scenario แบบไหนบ้างนะครับอันนี้ก็
อา ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมทำแล้วกันนะครับ
โอเค
เราก็จะมองตั้งแต่เคสที่น่ากลัวที่สุดเลยก็คือว่าหลัง
ค่ะ
สิบสอง สิงหาเนี่ยทุกคนกลับมาเจอสงครามการค้าเต็มรูปแบบขึ้นภาษีกันหนักหน่วงเหมือนเดิม
อืม อืม
ผลกระทบมันจะหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเศรษฐกิจไทยก็แย่เศรษฐกิจสหรัฐก็อาจจะแย่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเวลาเราประเมินพวกนี้เราจะนำไปสู่
อืม
implication หรือผลกระทบกับการดำเนินนโยบายการเงินนะครับพี่นาว่านโยบายการเงินของเฟดธนาคารกลางหลักรวมถึงเราจะเป็นอย่างไรแล้วเราก็เอาภาพตรงนี้มาประกอบการประเมินว่าเอ๊ะในมุมของค่าเงินค่าเงินควรจะไปยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเคสแรกเนี่ยนะครับสงครามการค้าเต็มรูปแบบเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐชะลอลงหนักเฟดเร่งลดดอกเบี้ยมีนะครับเพราะฉะนั้นดอลลาร์เองก็ต้องบอกว่ามีโอกาสอ่อนค่าได้เยอะแต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม
เศรษฐกิจไทยเราก็อาจจะไปไม่รอดนะคืออย่างเคสเนี้ยนะครับทางศูนย์วิเคราะห์ของกรุงไทยคอมพาสเรานะครับเขาก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าสมมุติสงครามการค้ากลับมารุนแรงนะครับอัตราการเติบโตเศรษฐกิจไทยหรือว่า
อืม
จี ดี พี นะทั้งปีนะครับอาจจะเหลือสัก ศูนย์จุดเจ็ด หรือมีความเสี่ยงที่จะติดลบก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในบริบทนั้นทางแบงก์ชาติเราก็อาจจะต้องลดดอกเบี้ยเยอะ
อืม
นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ ตัวค่าเงินบาทไม่ได้ไม่ได้จะแข็งค่าไปมากเพราะว่าเศรษฐกิจก็แย่จริงนะครับแต่ถ้าเป็นเคสล่างสุดก็คือสถานการณ์ใกล้เคียงกับปัจจุบันนะครับค่อนข้างโลกสวยนะเป็นเคสที่ทุกอย่างก็เก็บกันที่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่า ในเคสนี้นะครับดอลลาร์ยังมีโอกาสอ่อนได้บ้างแต่จะเป็นช่วงปลายปีเนาะเป็นช่วงที่เฟดกลับมาเริ่มลดดอกเบี้ยลงบ้างนะครับไทยอาจจะไม่ต้องลดดอกเบี้ยเยอะนะเพราะว่าภาพเศรษฐกิจไม่ได้เลวร้ายมากนะครับเพราะฉะนั้น บทสรุปจะเป็นยังไงอ่ะให้ดูในหน้านี้นะครับสิ่งที่เราลองประเมินกันมาเบื้องต้นนะครับก็ต้องบอกว่าเคสแย่ละกันโอกาสเห็นเงินบาทอ่อนมีไหมก็มีบ้างนะครับเพราะว่าภาคเศรษฐกิจไทยมันก็ค่อนข้างเลวร้ายนะฮะแต่ว่าในเคสดีนะครับต้องทำใจนะเราอาจจะอยู่ในโลกใบใหม่เงินบาทต่ำสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์นะครับ
อืม <coughs>
A whole new world เลยนะฮะหรือต้องยอมรับอย่างหนึ่งความเสี่ยงที่จะแข็งค่ามากกว่าที่ผมประเมินเนี่ยมีอยู่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำใจไว้นะในมุมของทั้งผู้เล่นตลาดหรือว่าฝั่งผู้ประกอบการนะครับ
อืม ค่ะ อุ๊ย แต่ดูแล้วเนี่ย สามสิบสอง บาทกว่า ๆ ก็ไม่หลุด สามสิบสอง เนอะ ไม่มีโอกาสได้เห็น สามสิบเอ็ด เลยเหรอคะปีนี้ค่าเงินบาทไทย
โอเคครับก็จริงๆต้องยอมรับอย่างนี้ครับพี่เนาคือตอนที่เราประเมินภาพนี้ factor หนึ่งที่ผมไม่ได้ให้เยอะมากก็คือเรื่องของราคาทองคำผมจะยังไม่ได้มองว่าราคาทองคำทำ
อ๋อ
new high ใหม่นะตอน
ค่ะ
ช่วงสิ้นปีเราอาจจะมองว่าพอบริบทที่ทุกคนคลายกังวลเรื่องสงครามการค้าเนี่ยทองคำมันไม่มีจุดยืนไม่มีที่อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะกลับ
อืม
กลับไปเห็นราคาทองคำ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย หรือแม้กระทั่ง สี่พัน ไหมเรายังไม่มองภาพนั้นนะแต่พี่เนาครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะถ้าสมมุติเอ่อเป็นเคสโลกสวยก็แล้วแต่แต่ทองคำเนี่ยอาจจะยังมีปัจจัยสนับสนุนอย่างเช่นเรื่องของความเสี่ยงภูมิศาสตร์แล้วสมมุติว่าราคาทองคำเขา
ค่ะ อืม
new high สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย เป็นต้นอันนี้บอกเลยนะฮะว่าเราอาจจะ whole a whole new world เหมือนกันเห็นค่าเงินบาทต่ำสามสิบสองบาทต่อดอลลาร์ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์ระหว่างตัวทองคำค่าเงินบาทนะครับผมให้ทุกคนคำนวณง่ายๆแบบนี้คือการเคลื่อนไหวสอดคล้องกันเนี่ยสูงนะครับถ้าในช่วงระยะสั้นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในแง่ของความอ่อนไหวถ้าภาษาสถิติอาจจะเรียก beta จะเรียก sensitivity ก็แล้วแต่นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าสมมุติราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวขึ้นลงนะครับสักประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับก็จะมีผลกระทบกับตัวค่าเงินบาทได้ประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์โทษทีครับ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ของการแข็งค่าอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยมันประมาณไหนมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักเอ่อหนึ่งบาทต่อดอลลาร์มันก็ก็เยอะนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ
อืม
ตอนนี้ค่าเอ่อราคาทองคำประมาณสัก สามพันสามร้อย เนาะผมเอาเลขกลมๆ สามพันสามร้อย
ค่ะ
ถ้าเรามองว่าเขาขึ้นกลับไป new high สามพันหกร้อย คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้บาทนี่มีโอกาสแข็งไปอีกอย่างน้อยนะหนึ่ง หนึ่งบาทต่อดอลลาร์เนี่ยนะครับก็เอ่อเรียกได้ว่าเลขสามสิบเอ็ดที่พี่นาวบอกอาจจะโผล่มาได้เห็นนะแต่จะเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่าไม่ได้แบบ สามสิบเอ็ด ถ้วนซะทีเดียว
อ๋อ โอเค เอ่อ แสดงว่า ยี่สิบเก้า บาทที่เราเคยเห็นเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วมั้ง
ครับ
จะแบบว่ากลับมาหลอนเราอีกรอบไหมคะ?
โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากๆ คือต้องเรียนอย่างนี้ฮะเอ่อถามว่าค่าเงินบาทเราโดยโดยปัจจัยพื้นฐานเนาะช่วงที่เอ่อเราทุกอย่างฟื้นตัวดีขึ้นอะไรเงี้ยส่งออกท่องเที่ยวดี แข็งค่าขึ้นต่อเนื่องแน่นอนนี่คือแนวโน้มค่าเงินบาทแต่ถามว่าจะไปถึงยี่สิบเก้าไหมนะครับพี่เนาอาจจะยากนิดนึงคือช่วงนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นจุดที่เหมือน
อืม
fundamental ปัจจัยพื้นฐานเรามันดีมากอ่ะผมมองงี้เลยกันณวันนี้แนวโน้มบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับกำลังฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเรามองแค่เบื้องต้นก่อนละกันสามสิบเอ็ดบาทต่อดอลลาร์เนี่ยก็แอบยากนะสามสิบเอ็ดถ้วนนะฮะผมว่าแอบยากนิดนึงนะครับ
อืม อืม อืมอืม อืม
เอ่อจุดเนี้ยมันอาจจะได้เห็นเมื่อเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวเราเนี่ยกลับมาเป็นตัวเลข pre covid นะครับแล้วก็ส่งออกเนี่ยผมคิดว่าต้องกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นซึ่งเราเอาทีละมุมเนาะในมุมของท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้ยอมรับเลยว่าเราดูตัวเลขแล้วเราค่อนข้างหนักใจนะครับเพราะว่าจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนที่เป็นรายหลักของเราเนี่ยเขาเขาดูไม่ค่อยอยากมาบ้านเรานะครับพี่เนาคือ
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเลขแม้กระทั่งในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับหรือว่าช่วงที่เขาจะมาเยอะๆเนี่ยนะครับมันกลับไม่ได้มาตามที่เราเคยประเมินไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราเลยปรับลดมุมมองเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติลงมาพอสมควรนะครับตอนแรก
ค่ะ อืม
อาจจะมองตัวเลข range ประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ล้านคนนะครับวันนี้ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ล้านคนก็แอบแอบเหนื่อยแอบเหนื่อยนิดนึงอ่า
เหนื่อยอืม
เหนื่อยเหนื่อยใจนะเพราะว่าตัวนักท่องเที่ยวจีนเองก็อาจจะเน้นเที่ยวในประเทศนะครับหรือว่าไปไปที่อื่นมากกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่องเที่ยวเราไม่ได้ดีมากนะครับก็ต้องบอกว่าบาทคงไม่ได้ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ในเชิงการประเมิน
อืม อืม
valuation นะครับเหมือนเหมือนเวลาเราคิด valuation หุ้นนะครับเราก็จะมีอยู่ประมาณสัก
อืม
สองสาม โมเดลที่เรามองนะครับถ้าเรามองจากโมเดลของดัชนีค่าเงินง่ายๆเลยที่แบงก์ชาติเองก็ดูนะครับหรือหลายๆที่ดูเช่นตัว nominal effective exchange rate เนีย หรือว่า real effective exchange rate นะฮะคำนวณตรงนี้ออกมาเนี่ยจะได้ว่า valuation ค่าเงินบาทจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สามสิบสาม กว่าถึง สามสิบสี่ นะครับแต่ถ้าเป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับเราเรียกว่า behavioral effective exchange rate เนี่ย
อืม
เบียร์นะเหมือนที่เราดื่มเบียร์เนี่ยแหละเอ่อตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นการดูปัจจัยพื้นฐานด้วยแล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของตลาดการเงินด้วยเนี่ยนะครับเอ่อเราจะได้ตัว
ค่ะ อือฮึ
valuation ค่าเงินบาทประมาณสามสิบสี่กว่า เพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆถามว่าด้วย fundamental เราแบบนี้นะครับมันมันมันไม่ควรแหละที่ค่าเงินบาทมันจะแข็งไปมาก
อืม
มันควรจะอยู่ที่ประมาณสักสามสิบสี่กว่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เอ่อถามว่าเลขสามสิบเอ็ดไปเลยเนี่ยถ้าลงไปถึงนะผมก็จะมองในมุมกลยุทธ์ว่าแข็งเกินไปนะครับควรจะเป็นจุดที่
ค่ะ
importer ละกันหรือคนที่มีภาระต้องจ่ายเงินต่างประเทศก็ควรจะปิดความเสี่ยงเพราะความเสี่ยงที่เงินบาทจะกลับมาอ่อนเนี่ยสูงนะครับในทางกลับกันละกันเลเวลไหนคนก็ชอบถามว่าส่งออกเนี่ยเลเวลไหนควรจะปิดบ้างนะครับจริงๆเราก็มองว่าการที่เงินบาทเนี่ยอ่อนอ่อนมากเกินไปกว่าปัจจัยพื้นฐานเช่นตัวเลขสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดอ่าอันนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้อ่อนเกินไปถ้าเห็นนะสมมุติเห็น
อืม
ซึ่งอันนี้แอบยากนะครับผมผมอาจจะมองไว้เบื้องต้นว่าจริงๆเกิน สามสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าอ่อนไปพอสมควรแล้วอาจจะพอได้เห็นบ้างเนี่ยนะครับก็ควรจะปิดละในมุมของฝั่งเอ่อ exporter หรือคนที่มีรายรับเป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ